ช่วงนี้น่าจะเป็นลุ่มต่ำเลยทำให้น้ำท่วมเลยคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาขาออกไปพัทยาวิ่งสบาย ขาออกไปพัทยา แต่ขาเข้ากรุงเทพคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพรถติด ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ วิ่งตรงไปก็จะไปพัทยาไปแหลมฉบังครับ วิ่งคู่ไปกับถนนมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ขาออกไปพัทยารถวิ่ง สบายๆวันนี้ไม่มีรถแน่น อาจจะเดินทางแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าหยุดต่อเนื่องกันสามวัน วันนี้ก็เลยบางๆวิ่งสบายๆ คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับขาออกไปพัทยา มอเตอร์เวย์พัทยาก็วิ่งสบายถนนโล่งๆวิ่งสบายๆเย็นวันเสาร์ ขาออกไปพัทยาครับ คู่ขนานขาเข้ากรุงเทพรถค่อนข้างหนาแน่นขาเข้ากรุงเทพ ขาออกไปพัทยาวิ่งสบายๆ มอเตอร์เวย์เริ่มติดแล้ว ขาออกไปพัทยาเริ่มติดสะสมแล้ว คู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับบริเวณการไฟฟ้าชลบุรีแห่งที่สอง มอเตอร์เวย์ก็เริ่ม เริ่มขยับช้าแล้วขาออกไปพัทยา เดินทางยามเย็นครับหกโมงนิดหน่อยเย็นวันเสาร์ เสาร์หยุดต่อเนื่องสามวัน เย็นนี้เจอฝนตกหนักตั้งแต่ห้าโมง การเดินทางก็เลย ค่อย ขับไปเรื่อยๆวิ่งตามกันไปเรื่อยๆ เพราะฝนตกยังตกต่อเนื่องอยู่ตลอด ฝนก็ยังไม่หยุด ยังตกอยู่เรื่อยๆ เอาใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆอย่าซ้ายอย่าขวาเดี๋ยวจะนี่มันยิ่งฝนตกอยู่ <laughs> อย่าวิ่งหน้าวิ่งซ้ายวิ่งขวาเดี๋ยวจะเจอจ้าเอกันข้างหน้า แถวนี้ยิ่งถนนไม่ดีอยู่ ฟ้ามืดเหมือนอย่างกับทุ่มหนึ่งนะเพิ่งจะหกโมงนิดหน่อยเองหกโมงสิบนาทีนิดหน่อย แต่มืดเหมือนทุ่มหนึ่ง ดีที่ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ไม่ติดรถไม่ติดก็เลยวิ่งไปเรื่อยๆถ้าติดนี่ก็คือยาวเลย ถือว่าวิ่งได้เรื่อยๆไม่มีอุบัติเหตุก็วิ่งตามกันไปได้เรื่อยๆ ใช้ความเร็วได้พอประมาณ ก็ถือว่าโอเครถไม่ติด มอเตอร์เวย์ขาออกพัทยาก็ไม่ติดวิ่งตามกันได้เรื่อยๆครับ พาคุณผู้ชมรับชมบรรยากาศเดินทางครับ โค้งบริเวณนี้ก็จะเป็นจุด พักรถขนาดใหญ่ อยู่ด้านขวามือที่โล่งๆจะเป็นที่ก่อสร้างจุดพักรถขนาดใหญ่ ติดพี่ใหญ่ พี่ใหญ่นำพาเด็กๆวิ่ง เด็กๆก็เลยวิ่งตามพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไม่พาเด็กๆวิ่ง เด็กๆก็วิ่งตามก้นพี่ใหญ่อยู่เนี่ย <laughs> มันต้องแซง <laughs> เออ พี่วิ่งตามก้นพี่ใหญ่ไม่ได้ไปไหนหรอก ต้องแซงอย่างเดียว เนี่ย พี่ใหญ่เขาเครื่องเขาช้าเขาไปได้เรื่อยๆ เนี่ย เด็กๆต้องออกแซงออกขวาออกซ้าย วิ่งตามก้นพี่ใหญ่ไปไม่ได้หรอก คู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับ มุ่งหน้าพัทยา บรรยากาศเดินด้านหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ สะพานศรีราชาหนองค้อครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนศรีราชาหนองค้อ เลี้ยวขวาก็จะเข้าศรีราชาครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เราจะไปเชื่อมต่อถนนแหลมฉบังมาบเอียง มุ่งหน้านิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด ด้านหน้าก็จะชิดซ้ายได้เลยครับ วิ่งตรงไปก็ไปได้ แต่รถจะติดไฟแดงเราไม่ไปเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าเข้าถนนศรีราชาหนองค้อครับ เลี้ยวซ้ายได้เลยตรงบริเวณ สะพาน วิ่งตรงไปก็จะไปแหลมฉบังพัทยาครับ เราเลี้ยวซ้าย เพื่อไปถนน หนองค้อศรีราชาครับ เชื่อมถนนแหลมฉบังมาบเอียง เลี้ยวซ้าย ก็วิ่งตรงได้เลยครับ ช่วงบนช่วงทางตรงนี้จะแคบมาก ทั้งวิ่งตรงทั้งยูเทิร์นกลับรถนี่แคบมาก ทำถนนได้แคบ วิ่งตรงกับยูเทิร์นนี่อยู่ติดกันเลย ถนนหนองค้อศรีราชาครับ ถนนสี่เลนวิ่งสบายไม่มีไฟแดง วิ่งสบายสบายเลย แถวนี้ไม่มีฝนฝนน้อยไม่เหมือนอยู่บางแสนบางแสนเขาหลามฝนตกหนักตั้ง แถวนี้ไม่มีฝนฝนตกน้อยฝนไม่แรง ถนนเส้นนี้จะไม่มีไฟแดงครับค่อยๆขยับกันเอา ถนนที่ไม่มีไฟแดงวิ่งสบายๆสี่เลน แต่เสียอย่างเดียวเขาจอด ถนนไอจอด รถจอดเลนหนึ่งเสียไปเลนหนึ่งมันก็เลยทำให้การจราจรติดขัดบริเวณนี้ รถเขาจอดไปเลนหนึ่ง จอดซื้อกับข้าว เนี่ยทำให้รถ การจราจรก็เลยต้องชะลอกันอยู่แถวเนี้ย เพราะมันเสียเลนหนึ่ง เลนหนึ่งไม่พอยัง ออกมาอีกเลนหนึ่งอ่ะคิดดูสิเนี่ยเนี่ย เลนหนึ่งไม่พอยังเอามาอีกเลนหนึ่งอ่ะมันจะไม่ติดได้ยังไงช่วงเนี้ย คุณเลนเดียวคุณไม่พอคุณจอดไปอีกเลนหนึ่งก็เลยทำให้รถ วิ่งทางตรงเขาก็ลำบากติด ติดรถซื้อกับข้าว ร้านค้าก็กระจุกอยู่ข้างมองที่เดียวกันร้านค้าไม่กระจุกกระจุกอยู่ตรงที่เดียวกันมันก็เลยทำให้รถ ไปจอดซื้อกับข้าวล้นหลามออกมาจริง เลนเดียวไม่พอสองเลน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ